สุขภาพพี่ไอซ์ก่อนแล้วกันค่ะตอนนี้
อ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ไอซ์คะ
ก็ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ
อืม
อืม
กำลังใจ
อย่างสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เออ
เรื่องสภาพจิตใจก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นเป็นระยะค่ะ
อืมณตอนนี้มันมีอะไรที่แบบ
เราจัดการ
heal ใจตัวเองขึ้นมาได้มั้งไหม
อ๋อ social support ค่ะ
อื
เพ
มื่
อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนที่เข้าใจ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเราไม่โดดเดี่ยว
อืม
เรารู้สึกรู้สึกว่ายังมีคนที่เข้าใจเรานะ
มี
เรารู้สึกดีตรงนี้
อย่าง
มีข้อความไหนไหมฮะที่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ
เออใจฟู
เออมันใจฟูขึ้นมา
โอ้ยมีเยอะไปหมดเลย เยอะไปหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าอ่าน่ารักมากๆเลยที่ให้กำลังใจไอซ์แล้วก็เข้าใจไอซ์และไอซ์รู้สึกว่าเอิ่มไม่ได้ไอไม่ได้คาดหวังตรงนี้ไอไม่ได้คาดหวังเลย แต่ว่าไอรู้สึกว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยทำให้ไอรู้สึกใจฟูทำให้ไอรู้สึกว่าไอมีกำลังที่จะเดินต่อไปที่จะที่จะทำงานต่อค่ะ
อย่างอย่างบางคนเองก็บอกว่าอาจจะต้องงดโซเชียลไม่เล่นโซเชียลแต่พี่ไอซ์เองใช้โซเชียลบำบัดมันมันมันเป็นยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
ค่ะ โซเชียลบำบัดมันคือคือ social support มันก็มาจากเอ่อคนที่เป็นคนข้างนอกเนาะไม่ใช่คนในครอบครัวเรา แต่ว่าเขาเข้าใจเรา เขาเข้าใจเราแล้วก็เขาให้กำลังใจเรา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบเราได้พลังบวกจากตรงนี้ ได้พลังใจจากตรงนี้ค่ะ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาขนาดนี้
เราไม่ได้คาด
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าตัวเองไม่คาดคิดอะไรเลยว่ามันจะมี
ไอเออ
feedback ที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอรู้สึกว่าโอเคเราเราเราเป็นแบบนี้นะแต่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอันนี้ไม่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 ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นแต่พอ feedback ออกมาคนเข้าใจคนให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะที่ที่เข้าใจค่ะที่ก็คอมเมนต์ดีๆมาให้ไอไอก็ยังตอบไม่หมดเลยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
พอไอซ์บอกว่าอยากกลับมารับงานแล้วเริ่มกลับมารับงานแล้วแฟนๆบอกว่าอยากรอผลงานของไอซ์แล้วตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะหรือยัง
อืม ค่ะ มีติดต่อเข้ามาเยอะมาก ขอบคุณทุกคนเลย เพราะว่าเพราะว่าเออคือไอก็ไม่ได้คาดหวังอีกอะเนาะไอก็ไม่ได้คาดหวังว่าอะไรเลย คือหลังจากที่บอกว่าพร้อมกลับมารับงานแล้วใช่ไหมคะ ก็มีติดต่อมา ก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ยังรับได้อีกเนาะรับ
เวลา
ค่ะ
ได้อีก
ยังรับได้อยู่ค่ะยังรับได้อยู่ค่ะ
เวลาทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
เออ
จ๋า
เวลาได้ทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างในมุมมองของพี่ไอซ์เอง
ตอนนี้ไอรู้สึกว่าไอโล่งขึ้น
อืม
ในหลาย ๆ อย่างในในเรื่อง part part ส่วนตัวของไอเองเนาะ
ค่ะ
ไอรู้สึกว่าไอโล่งขึ้นแล้วก็มีกำลังมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้นไอคิดว่าเอ่อ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไอคิดว่าสภาพจิตใจเราสำคัญที่สุดแล้วบางคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปไอคิดว่าเอ่อพอไอได้กำลังใจหรือได้ได้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ social support อย่างที่บอกอะเนาะมันก็ทำให้ไอเริ่มรู้สึกว่าไอมีกำลังมากขึ้นทั้งทางด้านทางจิตใจและทางด้านร่างกายใช่
ไอ้แต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกระบวนการรักษาของคุณหมออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีการพบอยู่เรื่อยๆมีการพบอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะคุยกันถึงปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
คุณคุณหมอรักษายังไงบ้างนอกจากการพูดคุยกับพี่ไอซ์
คุณหมอรักษายังไงก็
มีมีมียาไหมครับพี่หรือว่าต้องต้องใช้ยังไงบ้าง
มีการมีการมียาค่ะมีปกติอยู่แล้วเพราะว่าไอรักษามาแปดปีแล้วเนาะแล้วก็คือไอเพิ่งเห็นอืมแสงปลายอุโมงค์
อืมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เมื่อใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เนาะเพิ่งที่จะเข้าไปรับการรักษา
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
เรามาถูกทางแล้วเรามาในที่ที่ที่จะช่วยเราได้จริงๆแล้วแล้วก็ทำให้ทัศนคติหรือว่าอะไรข้างในของเราที่เรายังแบกรับหรือว่าเรายังคิดที่มันไปไม่ถูกทางหรือไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้เนี่ยเราเริ่มมีทางแก้มีแบบเหมือนมีแสงและเริ่มเริ่มมีหนทางที่จะต่อสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไอ้บอกว่าแสง
แสงแสง แสงสว่าง
สว่างอ่ะมันคือการแบบเปลี่ยนหมอหรือว่าอย่างไงไอ้
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือฉันจะหายจากโรคโรคนี้นะให้ได้คือไอซ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอซ์รักษามาแปดปีแล้วไอก็รู้สึกว่าทำไมยังไม่หายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราทำไมเราแปลกทำไมเราเป็นแบบนี้เนาะซึ่งเราเจอต้นตอของปัญหาแล้วและ
เออ เออ
อืม
เราก็แก้ไขแล้วตอนนี้เราก็เหมือนได้ปลดแอกปลดพัฒนาการของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีแสงแล้วตอนเนี้ย
อืม
อืม
เราก็เห็นทางได้แล้วว่าโอเคเราจะรักษาได้ยังไงต่อไปให้หายค่ะ
แสดงว่าทางคุณหมอเองก็เหมือน confirm เราด้วยส่วนหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน
ถูกต้องค่ะก็มีการพูดคุยกันทุกอาทิตย์ค่ะพูดคุยกันทุกอาทิตย์เรื่องการรักษาแล้วก็เอ่อคุณหมอก็จะคอยบอกเราว่าโอเคเราดีขึ้นไหมเราคิดยังไงในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูความคิดของเราว่าเราเนี่ยมองมุมมองไปทางด้านไหนอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมตอนนี้รู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นไหมพี่พี่พี่ไอซ์กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของพี่ไอซ์เอง
สนุกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบจริงๆแล้วเราก็ยิ้มออกมาจากข้างในจริงๆไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้มีเขาเรียกว่าก้อนความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้มามาหลายสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอขออนุญาตถามพี่ไอซ์ครอบครัวมีผลในเรื่องทำให้แสงสว่างมันมันเกิดขึ้นด้วยไหมคะพี่ไอซ์
หมายหมายถึงยังไงคะ
อ่าครอบครัวเอง support ตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ support ให้กำลังใจเราด้วยไหม
เอ่อครอบครัวเหรอคะ คือ อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ตอบเลยค่ะ
อืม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 
อ๋อ
แสดงว่าเราก็ไม่อยากพูดถึงปัญปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เรา
แต่คือ
ใช่
โพสต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมไอ
ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง sensitive เนาะมันเป็นเรื่อง sensitive มากๆแล้วก็คุณหมอก็ไม่อยากให้เอ่อกวนน้ำให้มันขุ่นขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่ามันจะกระทบสภาพจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่โอเคเราโดนกระทำหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่เราทำใหม่เราหาวิธีทางแก้ไขกันใหม่ดีกว่า
อืม อืม อีกอีกเรื่องนะคะพี่ไอซ์ค่ะขออนุญาตจริงๆค่ะค่ะแฟนค่ะพี่ไอซ์ค่ะ ก็หลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ได้ยุติลงแล้ว
ค่ะ
จริงๆใช่ไหมพี่ไอซ์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยุติแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้
มัน
คือยังคงให้กำลังใจกันและกันในทุกครั้งที่ที่ต้องการ
ใช่ใช่ค่ะก็ยังคงให้กำลังใจทุกครั้งแล้วก็คอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างที่จะรับรู้ปัญหาของเราแล้วเขาก็เห็นว่าไอซ์เป็นยังไงมาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็พอจะเข้าใจเรา
อืม อืม
ซึ่งพอเขารู้เนี่ยเขาก็เลยให้คำปรึกษาให้กำลังใจเรา
อืม
แต่ก็เป็นในฐานะเพื่อน
อืมอืม
อืม
ตอน
ณตอนนี้เพื่อนๆรอบข้างเป็นไงบ้างคะดูพี่น้ำชาเองหรือปุ้ยเองก็เออ
โอ้เพื่อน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 ๆน่ารักมากๆน่ารักมากๆจริงๆน่ารักทุกคนเลยคือ
อืม
อย่างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการก็ตามหรือว่าเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันเองก็ตามคือ
อืมอืม
ให้กำลังใจไอซ์มา ดี เอ็ม มาหาไอซ์แล้วก็โทรมาหาไอซ์ว่าไอซ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไอซ์รู้สึกความรักจาก จากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าเขาเนี่ยรักเรานะเขาเห็นใจเรานะเขาเข้าใจเรานะบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจาก
อืม อืม
จากครอบครัวอะพูดเลยแต่
อืม
แต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่นเราหาความสุขได้จากตรงอื่น นั่นแหละค่ะ
อืมตอนนี้คือวางอนาคตในการวงการบันเทิงยังคงอยากเล่นละครเล่นภาพยนตร์เหมือนที่เคยบอกไว้ไหมครับพี่ไอซ์ขา
ก็ยังอยากทำอยู่นะคะถ้ามีคนจ้างหนูก็เล่นค่ะ <laughs> หนูก็เล่นค่ะหนูรับหมดแหละค่ะ
เออ
พร้อมทำงานเต็มที่
เออเออ
ออกร่วมงานเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ สภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะ
อืมกำลัง
ไอ้คนเก่าหายไปแล้วไอ้คนใหม่
ไอซ์คนเก่าหายไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วค่ะ ไอซ์คนใหม่ได้ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ
เออ
แสดงว่าไอเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าหลังจากที่มันฝ่ามรสุมมามันเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบเราตายไปแล้วอะแล้วเราได้เกิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนเราจมน้ำอยู่แล้วมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราอะมันแบบนั้นเลยในความรู้สึกของไอซ์ค่ะ
เออ อืม จริงๆนะตอนนี้สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจไอจริงๆอะที่มันเป็นแบบสิ่งที่ให้เราแบบได้ยึดได้มันคืออะไรไอ
ตัวเองค่ะ
เออ
ตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามรอบข้างจะช่วยเราหรือว่าคุณหมอจะช่วยเราหรือว่าเราจะทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นที่ปลายเหตุ มันเป็นแค่ส่วนวงนอก แต่ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเองกำลังใจจากตัวเองที่พร้อมที่จะก้าวต่อไปที่จะสู้กับตรงนี้ปัญหาตรงนี้กับโรคตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่กับสภาพแวดล้อมเราจะต้องแข็งแกร่งด้วยตัวของเราเองให้ได้ เราจะไม่ยึดความรักของเอ่อคนที่เราควบคุมไม่ได้
อืม
แบบนั้นเราก็จะยึดที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ
แค่อยากจะบอกว่าอยากจะบอกอะไร
อยากจะให้กำลังใจอะไรใครสำหรับคนที่อาจจะอยากเจอแสงไฟอุโมงค์เหมือนไอบ้าง
กับ
ไอซ์ก็ถ้าไอซ์ตอนนี้เนี่ยเห็นไอซ์ยิ้มได้แบบอย่างนี้ก็แสดงว่าก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนไอซ์เชื่อว่ามีปัญหาหมด แล้วก็แต่ละแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกัน แต่เชื่อเถอะว่าเอ่อในที่สุดแล้วจะมีทางแก้ไข บางทีทางแก้ไขอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกๆคน แต่ว่าไอซ์เชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยสามารถสามารถแก้ไขได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยค่ะ
social support ต่างๆนะพี่ไอซ์อยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้างครับตอนนี้
ใช่ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเอิ่มทุกๆคนที่ให้กำลังใจไอซ์นะคะ แล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วก็ส่งส่งความรักส่งเอ่อความช่วยเหลือมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ไอซ์รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ
โอเค